ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูปุ้ยและคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ นิทานจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ โปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ1 2 3เด็กน้อยว่ายตามปลาวาฬจับตัว นิทานเรื่อง ก็ได้ก็ได้ เรื่องโดยตุ๊ปปอง ภาพโดยเปรมาจาตุกัญญาประทีป หม้อดินตุ่นตุ่นโตโต วางเอียงโคโร่อยู่ใกล้พุ่มไม้ เต่าทองมองมองเมียงเมียงเลียบเลียบเคียงเคียงเลี่ยงมาใกล้ใกล้ ไต่เข้าหม้อดินทันที เย็นเย็นดีดี สบายสบาย หนอนน้อยกระดึบกระดุบโผล่โผล่ผลุบผลุบขวาขวาซ้ายซ้าย เข้าไปข้างในได้ไหมอยากเล่นด้วยน่ะได้ไหมได้ไหม เต่าทองมองมองเมียงเมียงยิ้มแย้มส่งเสียงก็ได้ก็ได้สองตัวร้องรำฮัมเพลงตุเหล่งเต็งเต็งยักสะโพกโยกย้าย แมลงปอบินปลอล้อลมเงยเงยก้มก้มขวาขวาซ้ายซ้ายเข้าไปข้างในได้มะอยากเล่นด้วยน่ะได้ไหมได้ไหมสองตัวมองมองเมียงเมียงยิ้มแย้มส่งเสียงก็ได้ก็ได้สามตัวร้องรำฮัมเพลงตุเหล่งเต็งเต็งยักสะโพกโยกย้าย อบอบกบน้อยเริงร่ายกแข้งยกขาขวาขวาซ้ายซ้ายเข้าไปข้างในได้ไหมอยากเล่นด้วยน่ะได้ไหมได้ไหม สามตัวมองมองเมียงเมียงยิ้มแย้มส่งเสียงก็ได้ก็ได้สี่ตัวร้องรำฮัมเพลงตุเหล่งเต็งเต็งยักสะโพกโยกย้าย จุ๊บจิ๊บกระจิบจิบจับกางปีกขยับขวาขวาซ้ายซ้ายเข้าไปข้างในได้ไหมอยากเล่นด้วยน่ะได้ไหมได้ไหมสี่ตัวมองมองเมียงเมียงยิ้มแย้มส่งเสียงก็ได้ก็ได้ห้าตัวร้องรำฮัมเพลงตุเหล่งเต็งเต็งยักสะโพกโยกย้าย หนูจี๊ดตัวจ้อยจิ๋วจิ๋ว หลิ่วตายักคิ้ว ขวาขวาซ้ายซ้าย เข้าไปข้างในได้ไหม อยากเล่นด้วยน่ะ ได้ไหมได้ไหม ห้าตัวมองมองเมียงเมียง ยิ้มแย้มส่งเสียง ก็ได้ก็ได้ หกตัวร้องรำฮัมเพลง ตุเหล่งเต็งเต็ง ยักสะโพกโยกย้าย กระรอกกระดุ๋งกระดุ๋งใช้หางลูบพุง ขวาขวาซ้ายซ้าย เข้าไปข้างในได้ไหม อยากเล่นด้วยน่ะ ได้ไหมได้ไหม หกตัวมองมองเมียงเมียง ยิ้มแย้มส่งเสียงก็ได้ก็ได้ เจ็ดตัวร้องรำฮัมเพลง ตุเหล่งเต็งเต็ง ยักสะโพกโยกย้าย งูเขียวเลี้ยวเลี้ยวลดลด เลื้อยเลี้ยวเคี้ยวคด ขวาขวาซ้ายซ้าย เข้าไปข้างในได้ไหม อยากเล่นด้วยน่ะ ได้ไหมได้ไหม เจ็ดตัวมองมองเมียงเมียง ยิ้มแย้มส่งเสียงก็ได้ก็ได้ แปดตัวร้องรำฮัมเพลง ตุเหล่งเต็งเต็ง ยักสะโพกโยกย้าย เหมียวเมียวเหมียวเหมียวง่าวง่าว เดินออกเดินเข้า ขวาขวาซ้ายซ้าย เข้าไปข้างในได้ไหม อยากเล่นด้วยน่ะ ได้ไหมได้ไหม แปดตัวมองมองเมียงเมียง ยิ้มแย้มส่งเสียง ก็ได้ก็ได้ เก้าตัวร้องรำฮัมเพลง ตุเหล่งเต็งเต็ง ยักสะโพกโยกย้าย ช้างน้อยแปลนแปลนแปล้แปล้ชะเง้อชะแง้ ขวาขวาซ้ายซ้าย เข้าไปข้างในได้มะ อยากเล่นด้วยน่ะ ได้ไหมได้ไหม เก้าตัวส่ายหัวส่ายหาง ไม่ไหวละมั้ง ไม่ได้ไม่ได้ ช้างน้อยไม่ทันได้ฟัง หย่อนก้นลงนั่ง ทันทีทันใด หม้อดินแตกโพละโบ๊ะเบ๊ะ ช้างน้อยหน้าเบ้ เสียใจเสียใจ เก้าตัวหน้าเหยยิ้มแหย เฮ่อเฮ่อแฮ่แฮ่ แหมไม่เป็นไร ไปเล่นกลางลานดีกว่า ไปมะ ไปมะ เอ้า ไปก็ไป 10ตัวร้องรำฮัมเพลง ตุเหล่งเต็งเต็ง ยักสะโพกโยกย้าย เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องก็ได้ก็ได้ เป็นยังไงคะ เราสัตว์จอมซนทั้งหลาย มีหม้อดินใบเดียวก็สนุกกันได้เห็นไหมคะ คุณครูก็มีกิจกรรมอยากให้เด็กๆร่วมสนุกกันนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพสัตว์ที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะคะ 1 ตัวค่ะ ตัวไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแมลงเต่าทองนะคะ แมลงปอ เจ้าหนอน เจ้ากบ เจ้างู เจ้าหนู เจ้านก เจ้ากระรอก เจ้าแมว หรือว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ทำหม้อดินแตกนะคะ ก็คือเจ้าช้างนั่นเองนะคะ เลือกมา 1 ตัวค่ะ แล้วก็บอกความชอบนะคะว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไรที่ชอบสัตว์ตัวนี้นะคะ หรือใครจะแถมนะคะทำท่าตุเหล่งเต็งเต็งยักสะโพกโยกย้ายมาให้คุณครูดูด้วยก็ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณครูปุ้ยและคุณครูไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ